เชิญครับ เอ่อคุณเจชชี่ครับผมมีนี่ครับแชนวิชนะครับมีน้ำพริกอ่องนะครับมีแกงส้มใต้แล้วก็มีส้มตำแซ่บๆคุณเจชชี่จะทานอะไรครับเดี๋ยวผมใส่จานให้
ไหนลองแลบลิ้นดูสิคะ อืมลิ้นสากมาเชียว อ้าวไปถอนฟันมาเหรอคะ
เอ่อใช่ครับพอดีฟันชี่เก่ามันไม่ฉวยครับผมก็เลยไปทำชี่ใหม่มาใส่ครับ ตกลงแล้ว คุณเจชชี่ชอบทานอาหารภาคไหนครับ
ชอบก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปชื่อมาให้ใหม่ครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ พอดีเจสซี่ไม่ชอบคนประจบสอพอ
แล้วคุณเจชชี่ชอบคนแบบไหนล่ะครับผมจะได้ทำตัวถูกครับ
ก็ชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
อืมแล้วก็ไม่บอกอันนี้ถนัดครับ เฮ้ย นางเจชชี่ ทำไมไม่เข้าไปทำงานวะมันยืนหัวฟูอยู่ได้ ปกติผมอยู่กับพี่หมอน ผมก็เล่นกับพี่หมอนแบบนี้ครับ
อืม <laughs> งั้นก็จำไว้นะคะว่าฉันไม่ใช่คุณหมอน
พี่ยม ควิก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 
มีอะไร
นี่ มึงรู้อะไรป่ะ คุณน้ำแข็งก็ยังไม่มีแฟนเว้ย
จริงเหรอ
อืมเออหยุดหยุดเลย ที่กูจะบอกมึงเนี่ยคือกูบอกว่ากูหยอดไว้แล้วมึงไม่ต้องเลยมึงรอเลย
อือหือไอ้กัก เฉือใจของแบบนี้ใครดีใครได้เว้ย
โอ้ยมึงมั่นใจไม่ดูสารรูปมึงเองเลยเนาะไอ้หลอ
หล่อ
หลอ
น้องน้ำแข็งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีพี่ซื้อส้มตำมาฝากครับ
แล้วพี่ยมไม่ได้ซื้อมาฝากคุณเจสซี่เหรอคะ
อ๋อคนละอย่างกันครับของคุณเจชชี่อยู่ฝั่งขวาของคุณน้องน้ำแข็งเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายครับ ให้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับก็อย่าลืมนะครับ รับพี่ไว้พิจารณาอีกสักคนหนึ่ง
ได้สิคะ
เยิ้มเชียว ไปแล้วครับ
ดีดาไปเถอะมึงกูเห็นเราสองคนดีดาที่ไรนะนู่นไอ้หน้าวัวคาบไปกินทุกที
ก็นี่ไง กูถึงจะมาปรึกษามึงไงหาวิธีกำจัดไอ้เฉ่งหน้าฉันเจ้านั้นก่อนดีกว่า
โอ้โห
แล้วมึงกับกูสองคนค่อยมาแข่งขันกันโอเคปะ
เมื่อไหร่มึงจะใส่ฟันเนี่ยกูหน้ากูแฉะหมดแล้วเนี่ย
รองบประมาณเว้ย
เออแต่ก็ดีเหมือนกันนะเว้ย เราจะกำจัดมันยังไงดีวะ
กูว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะ อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป